แป๊บนะครับ
นั่นแหละครับ
ตอนนี้เริ่มขึ้นดอยกำลังถึงปลายเกาอยู่นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ครับ
มันแป๊ดเปล่า
น้ำตกอะไร
ฮะ
ขุนกรขุนกร
ขุนกรขุนกร
กำลังทางขึ้นนะครับขึ้นดอย
ตามมาเลยครับ
ไอ้บอยยังที่ขาครับ ครับ ตอนนี้นะครับตามทางก็จะมีสัตว์ป่าแต่ละชนิดที่ยังไม่เคยพบเจอนะครับ
เฮ้ยรอยตีนเสือครับโอ้โหลองถ่ายครับลองถ่ายครับลองถ่าย
ว้าว ล้อเล่น
ร
แมวไม่รู้ครับแมว
อย แมวแมว
ตอนนี้สัตว์ป่าเริ่มออกมาครับ
เอาชีวิตมา
ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเดิน
ครับ
มาครับ
เริ่มหนีแล้วล่ะครับ
เริ่มหนีแล้วครับ
เออ
ครับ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 
ครับนี่นะครับ ตามมาเลยครับ
เฮ้ยบอยเก็บกล้องก่อนกล้อง
เนี่ยครับผมเบื่อในเวลาผมมาเที่ยวป่าสงวนเนี่ย พวกตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยต้องช่วยกันรักษานะ
เออกูจะ หลงมากเลยตอนนี้เราเดินมาจะเจอต้นพืชที่แบบหายากนะครับ
นี่ครับ
ต้นนี้เขาอนุรักษ์ไว้
ต้นอย่างนี้ต้นมะลินะครับไม่ใช่ต้นมะลิ
เอาไปไกลๆครับนักท่องเที่ยวคนอื่น
ผมมาถ่ายทำรายการนะ
โอ้โหเริ่มยากครับตอนนี้ต้นไม้นี้ล้มเพราะว่ามีคนตัดไม้ทำลายป่า
ผมละเบื่อ ตามครับตามครับ
ต่าง แล้วไปฟังเลยครับ
นี่นะครับทางข้ามฝั่งเนี่ยเคยมีคนสะดุด หัวล้มฟาดตายมาแล้วออกข่าวด้วย แต่เป็นคนที่หัวฟาดนี่ไม่กินหมูนะครับ
นะครับ นี่คือทางข้ามที่จอร์แดนสร้างไว้ ทางข้ามที่จอร์แดนสร้างไว้ก่อนลาจากนะครับ
เราไม่เจอลุยน้ำ
เป็นทางข้ามที่ ลำบากมาก ตั้งกล้องครับค่อยๆครับใจเย็น โอ้โห
อันนี้ขนาดไกลนะครับขนาดไกลยังสนุกขนาดนี้เป็นป่าที่พิศวงที่สุด
ครับตามขึ้นมาครับนี่
มาแล้วครับ
คือไกด์รุ่นพี่เราครับ
พี่ตูน ทางเริ่มชันแล้วนะฮะ
นี่คือทางข้ามสะพานที่แบบไม้ไผ่นี่จะแบบล่มหมดนะ พักชมโฆษณาสักครู่